ก็ เป็นคลิปร้องเพลงนะครับ เทคเดียวผ่าน ตอนแรกเพลงนี้เนี่ย มันอาจ มัน เป็นเพลงแรก จุดแล้วกันนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะจะเล่นกีตาร์นะครับด้วย แต่ว่า มาถึงวันนี้แล้ว คงเล่นไม่ทันนะครับ ถ้าไม่ร้องวันนี้ คงไม่มีโอกาสจะได้ร้องอีกแล้ว ก็ต้องร้องวันนี้ครับ ก็จะใช้ backing track จากจาก YouTube แทนนะครับ บางที เพลงที่ ไม่มีคนฟังมันอาจจะแบบ ไม่มีความหมาย แต่เพลงนี้ถึงจะไม่มีคนฟังก็มีความหมายครับ อย่างน้อยความหมายก็อยู่ที่ได้ร้อง เนาะ ต้องเป็นตอนนี้แหละครับ ถ้าผมร้องผิดผมก็ร้องผิดนะ เที่ยวเดียวแบบ ไม่มีซ่อมครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึก พอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก กับรถคันโปรด นั้น สุขใจอยู่บนถนนที่มีในจินตนาการ แค่ไขลานแล้วให้วิ่งไป จนวันที่เห็นเพื่อนมีคันใหม่ เป็นรถที่วิ่งไกล และเร็วกว่าพ่อจำได้ไหมผมทำไงวันนั้นเพื่อของที่ผมปรารถนาผมร้องผมงองแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องให้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ผ่านมาก็เริ่มสงสัยว่าตัวกับใจนี่โตเกินวัยหรือเปล่า นี่คือเงาหรือใจมันใหญ่ไป พอครับเพราะว่าความรักนั้นมาเติมเต็มที่ว่างในใจ อยากรู้มีใครที่ไหนหรือเปล่า ก็เมื่อได้เห็นเพื่อนเขารักกัน อย่างนั้นผมควรจะยินดีให้แต่ว่าปัญหาเพราะว่าเธอคนนั้นผมรักของผมอยู่มากมายแล้วผมต้องทำยังไงให้เขาทิ้งกัน มันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้งให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกรา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่าต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ที่เคยบอกว่าให้เขารักไป สุดท้ายได้เหมือนกันกลับคืนมาโอ้ แต่เอาจริงๆเหมือนมันมีราคา ที่บางทีให้ทั้งใจไม่มีความหมาย ก็เธอไม่ยอมขายแล้วผมต้องทำยังไงพอช่วยผมที บอกได้ไหม ว่ามันต้องใช้น้ำตาแค่ไหนต้องร้องไห้กี่ครั้ง และเขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกรา ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ต้องใช้น้ำตาแค่ไหน ต้องร้องไห้กี่ครั้ง ให้เขาและเธอทิ้งขว้างความรักแล้วเลิกราให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่า ต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ ต้องร้องไห้จนหมดน้ำตา เธอคงไม่เห็นใจ สุดท้ายมันคือราคา ที่เธอไม่สนใจ ก็เป็นเพลงที่ห่วยอย่างที่คิดนะครับ ก็ห่วยนะ ผมลองฟังดูก่อนมันแย่ขนาดไหน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ